เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางทีมงานมีโอกาสได้ไปลองขับ ยานยนต์ที่ขับเคลื่อนโดยขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid คันแรกของโลก ในกลุ่มรถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียมกับ Porsche Cayenne S E-Hybrid ใหม่ ซึ่งทาง AAS Auto Service ผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ จัดขึ้นให้สื่อมวลชนได้ทดสอบสมรรถนะกันณลานอเนกประสงค์ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ Cayenne S E-Hybrid ใหม่คันนี้ ถือเป็นโมเดลล่าสุดในตระกูล Cayenne รุ่นปี 2014 ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในบ้านเราไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว พร้อมราคาค่าตัวสุดคุ้มเพียงแค่ 7,990,000 บาท ซึ่งเจ้า Cayenne เวอร์ชั่นเสียบปลั๊กคันนี้จะมีเทคโนโลยีอะไรที่โดดเด่นบ้างนั้น วันนี้เรามีคำตอบมาฝากค่ะ สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้า Cayenne S E-Hybrid คันนี้ ได้พัฒนาต่อยอดมาจาก Cayenne S Hybrid โมเดลล่าสุดในเจเนอเรชันที่ 4 ซึ่งมาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยไฟหน้าไบซีนอนแบบ Floating 4 Point LED ซึ่งสะท้อนความงดงามผ่านไฟ Daytime Running Light ทั้ง 4 จุด เช่นเดียวกับไฟท้าย LED แบบ 4 Part Design ที่ให้ความสวยงามได้ไม่แพ้กัน พร้อมเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น SE Hybrid ด้วย Caliper Brake สีเขียว Acid จาก Porsche ที่ซ่อนตัวหลังล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว เช่นเดียวกับโลโก้ e-Hybrid ที่ด้านข้าง และ Cayenne S ที่บั้นท้าย ซึ่งตัดขอบด้วยสีเขียวแบบเดียวกัน ส่วนห้องโดยสารนั้นยังคงความหรูหรา ซึ่งเต็มไปด้วยออปชั่นแบบจัดเต็มเหมือนเดิม และทำการเปลี่ยนเข็มหน้าปัดเป็นสีเขียว พร้อมจอแสดงการทำงานของเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าสำหรับเวอร์ชั่นเสียบปลั๊กโดยเฉพาะ ส่วนขุมพลังนั้นจะเป็นสเปคเดียวกันกับ Panamera S E-Hybrid ซึ่งเป็นแบบไฮบริดคู่ขนานหรือ Parallel Full Hybrid พร้อมเทคโนโลยี Plug-in ที่สามารถชาร์จไฟผ่านเครื่องชาร์จ Porsche Universal Charger ที่ต่อจากไฟบ้านปกติได้ โดยมีเครื่องยนต์ V6 ความจุ 3 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าซิงโครนัสเป็นต้นกำลัง พร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ซึ่งเพิ่มความจุจากเดิม 24.5 เป็น 28 แอมป์ฮาวให้พละกำลังสูงสุด 70 กิโลวัตต์ และสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลสุด 39 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับความเร็วและลักษณะการขับขี่ และให้พละกำลังรวมถึง 416 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุดอีก 590 นิวตันเมตร ที่ 1,250 ถึง 4,000 รอบต่อนาที ซึ่งส่งถ่ายกำลังผ่านเกียร์ PDK 8 Speed Triptronic S สู่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive พร้อมอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 5.9 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 243 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมดไฮบริดและสามารถขับด้วยพลังไฟฟ้าอย่างเดียวได้ที่ความเร็วสูงถึง 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมยังให้อัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดได้ถึง 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้ทราบถึงสเปคและเทคโนโลยีกันไปแล้ว คราวนี้ถึงเวลาได้ลองของจริงกับ track ทดสอบที่แบ่งออกเป็น 4 station โดยเริ่มจากการทดสอบอัตราเร่งบนทางตรงยาว ทันทีที่กระแทกคันเร่ง เครื่องยนต์ก็พร้อมติดขึ้นและทำงานเพียงลำพังในช่วงต้น ซึ่งตอบสนองได้อย่างรวดเร็วพร้อมอัตราเร่งที่จัดจ้านไม่แพ้รถสปอร์ต ก่อนจะชะลอความเร็วที่ปลาย track ซึ่งเป็นจังหวะที่ระบบทำการชาร์จไฟกลับไปเก็บไว้ยังแบตเตอรี่ และเตรียมยูเทิร์นเข้าสู่ station ที่ 2 ซึ่งเป็นการลองระบบ Coasting Function ด้วยการขับแบบเนียนๆ บนทางตรงสั้นๆ ผ่าน chicane ซ้ายที่ค่อนข้างกว้าง ให้ได้ลอง handling แบบเบาๆ ซึ่งพอสังเกตได้ว่าระบบ Coasting จะช่วยปิดการทำงานของเครื่องยนต์ได้อย่างรวดเร็วก่อนรถจะหยุด ช่วยให้ประหยัดมากขึ้น จากนั้นในรอบที่ 2 จึงได้ลองขับโหมด e-power เพื่อลองอัตราเร่งที่ได้จากไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ซึ่งเมื่อออกตัวเข็มวัดรอบจะนอนนิ่งอยู่ที่เลข 0พร้อมจังหวะกดคันเร่งที่รู้สึกว่าแข็งขึ้นเล็กน้อย พลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าก็เริ่มสร้างแรงดึงให้ทะยานไปข้างหน้าได้ในทันที และสามารถทำความเร็วได้กว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนที่เครื่องยนต์จะติดขึ้นและเข้าสู่โหมดไฮบริดเพียงเท่านี้ก็พอสรุปคร่าวๆได้ว่า Cayenne S e-Hybrid ใหม่ถือเป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว ด้วยสมรรถนะที่จัดจ้านพร้อมอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดจนเกินคุ้ม แถมยังชาร์จไฟได้ง่ายจากที่บ้านอีกด้วย นี่ยังไม่รวมถึงความดีงามที่มีต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยมลพิษที่ต่ำสไตล์รถรักโลก และที่สำคัญราคาก็ไม่ได้แพงจนเกินไป เมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่มีมาให้ครบ และกับค่าตัวเพียง 7.99 ล้านบาท ถือว่าคุ้มค่าและสมเหตุสมผลที่สุดสำหรับ Cayenne S e-Hybrid ใหม่คันนี้ค่ะ